สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวานะคะ วันนี้นะคะหมูมีข้อมูลมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เกี่ยวกับ Shopee Live นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ Shopee Live นะคะ ก็สามารถแจก coin นะคะ ระหว่างไลฟ์ได้แล้วนะคะ ซึ่งเดิมปกติอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราแจก coin ไปแล้วเราเราอยากจะแจกใหม่นะคะ เราจะต้องปิดไลฟ์เดิมแล้วก็เปิดไลฟ์ใหม่ใช่ไหมเอ่ยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะก็มีการอัปเดตจาก Shopee นะคะ คือเราสามารถแจก coin ระหว่างไลฟ์ได้แล้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกเพื่อเริ่มต้นไลฟ์ใหม่นะคะ ก็แจก coin ในไลฟ์ต่อเนื่องได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเขาน่าจะอัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าหมูเพิ่งทราบข้อมูลนะคะ แล้วหมูก็เพิ่งรู้เลยนะคะ หมูก็เลยมาทำคลิปนี้นะคะ มาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการแจก coin ระหว่างไลฟ์ใน Shopee ค่ะ ส่วนวิธีทำทำยังไงนะคะ ไปดูวิธีกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำการเริ่มเปิดไลฟ์กันนะคะ โดยที่เราจะเช็คสินค้าแล้วก็โค้ดส่วนลดของเรานะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการแจก coin ค่ะ หมูจะแจก หนึ่งร้อย บาทนะคะ ศูนย์จุดสอง coin ค่ะ หากเราพร้อมแล้วเราก็สามารถกดปุ่มเริ่มไลฟ์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาแจก coin ระหว่างไลฟ์กันนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ coin กดเริ่มรอบใหม่เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกราคาแล้วก็ coin ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมูทำให้ดูอีกทีนึงนะ ให้เรากดเข้าไปที่ coin ข้างบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดเริ่มรอบใหม่ จากนั้นก็ให้เราเลือกราคาที่เราจะแจก แล้วก็ coin ค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ จากนั้นนะคะ coin ก็จะแจกต่อเนื่องระหว่างไลฟ์แบบนี้เลยค่ะ